5 บาทเนี่ยนะ อ๋อ ทำไมครับกลัวแบงค์ปลอมนี่หรือไง เอาครับให้เอาก็เอาครับ ว่าแต่จะเอาในวัดเลยนี่ ได้ครับได้ครับเพื่อเงินทำได้ทุกอย่างครับ ขอบคุณครับ ชวนกันเอาในวัดเลยแจกเลย สองลองเซ็งเลงมันเป็นสองลองเซ็งเลง สองลองเซ็งเลงมันเป็นสองลองเซ็งเลงมันเป็นมาลงมาเลงมันเป็นกระโซ่หัวเข่งมันเป็นนิดมีเซ็งเซ็งมันเป็นอองลองเองเลงดึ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 ง ดึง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  อายเขาเลย
ซีมันต้องถอน
จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน ในวัดครับในวัด ห้ามกินเหล้านะครับแต่ผมเมาเปี้ยเลยครับ
เมามาจากไหน
เขาห้ามกินครับ
เมามาจากข้างนอก
กินเหล้าบ่เคยก็บ่เสือก็แจ้งว่าแม่มึงเกิกกากอักเขาแต่บ่ถอนละสวงว่าสวงว่าจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน
เฮ้ย
ถอนแล้วจังสีซะ
สี่สวง
มันเป็นสาแมนมันเป็นอูอาอา มันเป็นสาแมนมันเป็นอูอาอาคำถอนคือสีสวงว่ามันเป็นอูอาวาจังสันเอาจังสีซะ
แม่
ต้อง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 จังสีต้องถอยหมอนจังสีต้องถอยหมอน
เนี่ย
ถอยหมอนโลดทำ ถอยหมอน
ไอ้มอนไหน
หมอน ครับขอบคุณครับ ขอเพียงลูกเทวดา
เท่าไหร่ล่ะ
บ้านนี้กว่าแบ่งปลอมให้มา17 บาท ไอ้ค่าเครื่องแต่งหน้ายังไม่ได้เลยครับ
โอ้
นั่นดิ แม่
แล้วที่ร้องนะที่ไหน
ปลาบปลื้มใจจริงๆครับ
อะไรนะขอเพลงอะไรนะ
ลูกเทวดาครับ
ลูกเทวดา
นั่นดิ
มื่อนี้มากับแม่นกว่ามื่อนี้
บ่มาครับแม่นกบ่มา
เฮ้ยมื่อนี้ไอ้ก็ดีใจหลายตัวไอ้มาพบตัวมื่อนี้
ครับ ใครนี่
หลังจากออกไปอยู่แกมมี่แล้วไอ้รู้สึกว่าดีใจหลายๆมาที่
เอาไหมไทยวันนี้คนละค่ายเราก็ถีบเพื่อน มึงไหมไทยมึงมานี่
ไอ้วันนี้ได้ตัวตรงเนี้ยอย่างว่าไอ้ดิ
พี่ ครับ
ไอ้นี่ไอ้ เขาเสียงอะไร
บอแมนมุกครับอันนี้ช็อต ครับ
ของจริงครับผมของจริง
ไม่ใช่มุกครับอันนี้ช็อตจริงครับ นั่นดี
เด็กน้อยเด็กน้อยระวังนะครับผมอย่าไปจับเหล็กจับอะไรนะครับเพราะว่าไฟมันรั่วนะฮะ
ครับ กูดูตาเด็กน้อยแล้วกูอายเด็กน้อยแต่เว้ย
ไอเรื่องอะไร
กูกลัวลงเวทีแล้วมันจะตีกูนี่นี่ แม่
เขาชื่นชมเขาชื่นชอบเขาถึงหัวเราะ
ครับ นั่นเอง
จริงๆแล้วนะ
ใคร หัวเราะพรุ่งนี้กูไม่เลี้ยงเกมเอาทั่วเอา
เอาเถอะเอา ไม่กินไม่ชวนเล่นเกมนะ เด็กน้อยนะเขาหัวเราะนะเขาชื่นชอบแต่ผู้ใหญ่เขาหัวเราะเขาสมเพช
โอ้ ครับ ครับ
ไง
มึงไม่ต้องตอกย้ำครับกูรู้ครับ ไอ
อันนี้โอ้นึกว่าแต่ตัง
เอาฝาเบียร์ครับ
เอ้า
เจ้าภาพ
เขาไม่ให้เอาเหล้าเอาเบียร์เข้ามากินในวัด
เอากินข้างนอกก็เดินมาก็ได้ตะกี้ บ้านหัวนาอยู่ใกล้ๆนี่ครับ
นั่นเนาะ
นั่นเด นาคว่าไงนาค
เอาตังค์ให้มึงเนี่ย
เอาตังค์ให้นี่ โอ้ ครับ ครับ
ลำมาสูงสาม
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับนาคให้กระตังครับใจเย็นครับ
ความสูงบ่ถึงเกณฑ์เอ้า แล้วมึงจิ้วมือมาทำไมไหลบ้ายาย
เอาครับเอาครับ
สูงบ่ถึงเกณฑ์เห็นได้เป็นทางผ่านสะเจ้าบ่สงสารสายในฝันนี้น้องเป็นสูง
ครับ อะไรครับ สายไหนครับ โอ
ขอบคุณนะ
้ครับครับ
คนแก่แกลนจะมาไก คนแก่แกลนจะมาไกเจ้าหายมูย้ำเดินคืน
เอา
ได้แต่เจ็บดังใน
ไอ้เสือ
สู้
ข้าพเจ้า และข้ามเจีย ในความ
นั่นมีคนเรียกด้วยนะ
ใครครับ ไอ้หาไม่ได้เตรียมกันไว้มุกนี้
เอานี่
ไม่ปากโขกไม่เลยกู ล้ำเถอะ